เพิ่งประกาศว่าจะซ้อมรบทางทะเลตรงข้ามเกาะกูด
อือฮึ
ก็คือข้างจมูกเราเลย เป็นพื้นที่ประชิดน่านน้ำไทย
โอเค โอเค
ตอนแรกเห็นข่าวอันนี้ก็รู้สึกว่าโอ้ฮุนเซนเล่นแรงแล้ว ปรากฏว่าเขาไม่ได้ซ้อมรบประเทศเดียว เขาซ้อมรบโดยมีเรือรบจีน เข้าร่วมด้วย
กำลังจะบอกว่าจีนมีการสนับสนุนกัมพูชาอย่างนั้นเหรอ
ก็ฮุนเซนก็คงต้องการให้มีการแปลว่าอย่างนั้น และเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าจีนก็ไม่ได้ไร้เดียงสาทางการทูต
อ่าฮะ
ถูกไหมคะ การซ้อมรบนี้อาจจะกำหนดมีมาอยู่แล้ว เราก็ไม่รู้ได้ แต่การที่ทางกองทัพเรือกัมพูชาประกาศมาแบบนี้ แล้วมีเรือจีน ซึ่งจอดอยู่ที่ท่าเรือของเขาอยู่แล้วนะ ท่าเรือเกาะเรียมเนี่ยอยู่ที่กัมพูชา เขาเป็นฐานทัพที่ใช้ร่วมกันระหว่างจีนกับกัมพูชาอยู่แล้ว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นการจะมีเรือจีนมาร่วมรบในเหตุการณ์ปกติอาจจะไม่แปลก แต่ในเหตุการณ์ที่ไทยกัมพูชามีความตึงเครียดที่ชายแดนอยู่แบบนี้
อือฮึ
แล้วกัมพูชาประกาศว่าซ้อมรบ โดยมีจีนร่วมด้วย ถ้าจีนไม่ต้องการร่วมอ่ะโฆษกกระทรวงต่างประเทศเขาหรือกระทรวงกลาโหมเขาก็แถลงตั้งแต่แรกแล้ว เอ้ยอันนี้ขอให้ทุกฝ่ายใช้ความใจเย็นเข้าหากันเดี๋ยวเราจะไม่ยุ่งอะไรก็ว่าไปเขาก็จะทำแบบนั้นแน่ๆจีน
อือฮึอือฮึ ครับ
แต่เขาไม่ได้ทำในทางการทหาร ไม่ใช่ไทยกัมพูชาเจอกันนะ
อือฮึ
เขาอัพเวลขึ้นไปว่า กัมพูชากับจีน